ในส่วนของEV Conversion เนี่ยที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับทางเทคนิคชลบุรีเราเนี่ยก็จะเป็นแกนหลักในการที่จะพัฒนานะครับเราจะทำเป็นต้นแบบอบรมขยายผลให้กับอีก 7 วิทยาลัยนะครับเราทำเพื่อการศึกษาเราไม่ได้คิดถึงตัวกำไรอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นต้นแบบแล้วเราเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราคงต้องขยายผลให้กับสถานประกอบการ ในฐานะที่เราเป็นวิทยาลัยเทคนิคครับ ก็คือเราอยู่ในส่วนของภาคปฏิบัติ ในส่วนของอุตสาหกรรมช่างอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ ก็ในฐานะที่เราเกี่ยวข้องโดยตรงทางด้านของยานยนต์ในส่วนของเทคนิคทั้ง 8 แห่งที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีครูที่มีความชำนาญทางด้าน รถยนต์นะครับเพราะว่าเราสอนช่างยนต์โดยตรงนะครับแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาที่เรียนแล้วก็มีความสามารถอยู่นะครับตรงนี้ ในส่วนของEV Conversion เนี่ยที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ทางเทคนิคชลบุรีเราเนี่ยก็จะเป็นแกนหลักนะครับในการที่จะ ร่วมกันพัฒนานะครับตัว EV Conversion ก็คือ เราจะทำเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็ได้ อบรมขยายผลให้กับ อีก 7 วิทยาลัยนะครับนอกจากนี้แล้วเราก็จะอบรมขยายผลให้กับ สถานประกอบการหรือว่าอู่ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็อีกวิทยาลัยละ 10 อู่นะครับก็รวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก 80 อู่นะครับตรงนี้ ก็ในส่วนของเทคนิคเราเนี่ยนะครับเราจะเป็นภาคปฏิบัติอย่างที่บอกไปนะครับเราก็จะทำการดัดแปลงนะครับตัวรถยนต์ซึ่งทางทีมงานวิจัยเนี่ยนะครับก็ได้เน้นว่าเราจะทำตัวเป็นรถกระบะก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวรถกระบะหรือรถปิกอัพที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเรามีอยู่จำนวนมากพอสมควรนะครับตรงนี้ตอนนี้เราได้เตรียมการเบื้องต้นแล้วนะครับก็คือว่าเราได้ดีไซน์เรื่องของตัวแพ็คแบตเตอรี่เองนะครับ เรื่องของรูปแบบการวางแพ็คแบตเตอรี่นะครับตอนนี้เราได้กำหนดว่า ตัวแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยเราจะวางอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือเราจะวางที่ตัว ด้านใต้กระบะหรือยึดติดกับตัวแชสซีของรถโดยตรงนะครับโดยแบ่งออกเป็น 2 แพ็คใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็กำลังของแบตเตอรี่ก็ แต่ละคันก็อยู่ที่ประมาณสัก 46 กิโลวัตต์อาวนะครับตัวนี้คาดว่าจะวิ่งได้ประมาณสัก 200 กิโลเมตรเป็นอย่างน้อยต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม ถูกต้องครับก็คือเราจะต้องทำตัวต้นแบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้ว ก็จะขยายผลให้กับสถานประกอบการอีกครั้งหนึ่งเพื่อเขาจะได้เห็นต้นแบบแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ทำได้ง่ายถ้าเปรียบง่ายๆคือว่าการทำ EV Conversion ก็เหมือนกับ ยุคหนึ่งที่ตอนนั้นที่ราคาน้ำมันเราแพงใช่ไหมครับเราก็มีการดัดแปลงรถไปใช้ตัวแก๊ส LPG NGV ก็มีการติดตั้งมีชุดคิดมาติดตั้งก็ลักษณะเดียวกันครับอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันก็คือเพียงแต่เราเปลี่ยนจาก ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น ICE เนี่ยนะครับเรายกเครื่องยนต์ออกก็เอามอเตอร์ที่จะเป็นตัวต้นกำลังเนี่ยใส่เข้าไปยึดติดเข้ากับตัวเกียร์เดิมนะครับเกียร์ของรถเดิมนะครับตรงนี้ เราทำเพื่อการศึกษาเราไม่ได้คิดถึงตัวกำไรอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นต้นแบบเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราคงต้องขยายผลให้กับสถานประกอบการเพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้นะครับให้กับสถานประกอบการต่างๆเพื่อที่เขาจะได้ไปสร้างรายได้ไปติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจอะครับผม ตอนนี้เรารอทางม.บุรพานะครับแล้วก็ทาง IEVE เนี่ยที่ได้ขอทุนสนับสนุนจากบพข.เนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะ ประมาณไม่น่าเกินกรกฎานี้นะครับเราน่าจะได้เริ่มทดลองทำแล้วก็ น่าจะเสร็จสิ้นในการทดสอบเรียบร้อยเนี่ยคงประมาณสักสิงหาไม่เกินนี้นะครับก็คิดว่าเราจะใช้เวลาในการดัดแปลงเนี่ยอยู่ไม่น่าจะเกิน สัก3 สัปดาห์ถึง1 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะเนื่องจากว่ารถคันแรกเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับจากนั้นก็คือเราคาดว่าที่แผนที่ผมวางไว้เนี่ยก็คือจะใช้เวลาต่อคันเนี่ยไม่น่าจะเกิน3 วันในการที่เราจะ เปลี่ยนจาก เครื่องยนต์ที่เป็น ICE นะครับเปลี่ยนมาเป็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนี่ยไม่น่าเกิน3 วัน ให้ง่ายขึ้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็คือเรื่องของอุปกรณ์ที่จะช่วย support เรานะครับ เนื่องจากว่าด้วยเราเป็นระบบราชการนะครับก็คือเวลาถ้าเราจะจัดซื้อแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เรื่องของงานวิจัยค่อนข้างจะยากพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะติดขัดเรื่องของระเบียบเรื่องการจัดซื้ออะไรนี่ครับงานวิจัยเนี่ยเราทำไปบางครั้งชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนมันอาจจะราคาแพงแล้วก็อาจจะมาใส่มาติดตั้งแล้วอาจจะชำรุดเสียหายอาจจะต้องมีการซื้อใหม่อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับเป็นต้นทุนหนึ่งแหละครับ